สารวัตรเจียนถึงคุณไม่ได้อยู่ฮ่องกงแต่คุณก็คอยติดตามคดีในฮ่องกงอยู่ตลอดมีคดีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
ที่นี่แหละเลี้ยวซ้าย ยอดขยับหน่อยคุณ
ผมขอยกเอาคดีที่เพิ่งตัดสินไปแล้วมาพูดกันแล้วกันนะครับเพื่อใช้เป็นตัวอย่างเชื่อว่าทุกคนคงเห็นว่าช่วงนี้มีคดีพ่อเฒ่าฆาตกรรมภรรยาตัวเอง
นั่งได้ค่ะ
คดีนี้ทนายฝ่ายจำเลยทำได้สำเร็จ
คดีของคุณนี่
และทำได้ดีเป็นอย่างมาก เขาช่วยลูกความของเขาจากคดีฆาตกรรมเป็นการฆาตกรรมโดยสมัครใจ ลดจำนวนปีที่ต้องถูกกักขังแถมยังได้ถูกปล่อยตัวทันทีเห็นได้ชัดว่านี่เป็นชัยชนะที่ท่วมท้นเป็นอย่างมาก
นี่ ขนาดสารวัตรเจียนยังชมคุณเลย
หากว่าทุกคนยังจำได้วันที่เขาได้แถลงปิดคดีในศาลทุกคนรู้สึกซาบซึ้งกันมากมีนักเรียนคนไหนร้องไห้ให้กับการแถลงปิดคดีนี้บ้างไหมรู้สึกหรือเปล่าว่าเขาคือคนหนึ่งที่เป็นฮีโร่ที่สู้เพื่อความยุติธรรม ผมยืนยันกับทุกคนที่อยู่ที่นี่ได้ว่าฮีโร่ผู้นี้ที่จริงคือ ทนายความที่ไม่ได้มาตรฐาน
อ้าว จริงเหรอ
พูดได้ถึงขั้นที่ว่าวิธีของเขา มันละเมิดต่อวิชาชีพ
โดนแฉแล้วโดนแฉ
ทนายความผู้ที่มีความชำนาญในขณะสู้คดี จะไม่มีทางใส่ความรู้สึกส่วนตัวลงไป ความยุติธรรมไม่ใช่คำพูดจากทนายมีแต่ศาลเท่านั้นที่จะตัดสินได้ว่าความยุติธรรมเป็นของใครผู้ทนายความเหล่านี้วันๆเอาแต่ท่องคำว่ายุติธรรมติดอยู่ที่ปากตลอดที่จริงกำลังบริโภคคดีนั้นอยู่และยังบรรลุถึงวัตถุประสงค์ให้เราเห็นว่าเขาคือคนที่ช่วยชีวิต เห็นเขาเป็นดังฮีโร่ที่ผดุงความยุติธรรม
ประธานโทษครับ ผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับท่าน
อ๋อ ทนายความเหวินเซินเสียและคุณมีความคิดเห็นว่ายังไงล่ะ
ความเห็นของผม ถ้าคุณพูดถึงทนายความมืออาชีพจะต้องไม่สนใจเรื่องถูกผิดหรือเปล่าครับ สนใจแค่ว่าเวลาขึ้นศาลต้องทำให้ลูกความของตนกลายเป็นหุ่นยนต์
ผมไม่คัดค้านคำพูดของคุณนะ ที่ทนายความต้องทำก็คือทำตามขั้นตอนของกฎหมายใช้ทักษะของตัวเองช่วยให้ลูกความของตนชนะคดีนั้น
หากทนายรู้จักแต่คำว่าแพ้ชนะโลกใบนี้ก็จะไม่มีความยุติธรรม ทนายความนั้นไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป เพื่อนๆนักเรียน ทนายความมีสิทธิพิเศษ ที่อาจส่งผลถึงความเป็นความตายของผู้อื่น ไม่ควรเหยียบย่ำคุณค่าเราเป็นทนายที่ทำเพื่อชัยชนะ และก็กลบฝังคุณธรรมของตัวเองอย่างนั้นเหรอ
<laughs>
คุณนี่ช่างกล้าจริงๆนะที่ใช้พื้นที่ศีลธรรมขั้นสูงมาเป็นข้อสรุปนักเรียนทุกคนอย่าได้ลืมเป็นอันขาดว่า หลักการที่แท้จริงของกฎหมายคืออะไรรอให้พวกคุณจบออกมาและติดป้ายทนายความด้วยตนเองแล้วทุกคนก็จะเห็นด้วยกับสิ่งที่ผมพูดในวันนี้
การบรรยายวันนี้ได้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วขอบคุณสารวัตรเจียนที่มาเป็นแขกพิเศษทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายหลักการให้พวกเราฟังขอบคุณครับ